หยินหยางศึกมหาเวทสถานพิภพสู้ฟันอมตะ เมื่อใดที่เงาของปีศาจอสรพิษปรากฏ ร่างจึงจะคืนชีพในไม่ช้า ปรมาจารย์หยินหยางนามจงฉิง ไล่คาถาอาคมคุ้มกันปกป้องชิงหมิงเอาไว้ ทำให้ตัวของเขาเองถูกพิษปีศาจอสรพิษเข้า ได้แต่รอความตาย ปรมาจารย์หยินหยางมีหน้าที่คุ้มกันปกป้องผู้คน ได้ชิงหมิงรับช่วงต่อจากอาจารย์ของเขา เมื่อใดที่เงาปีศาจอสรพิษปรากฏ ต้องมีคนไปหยุดยั้งการคืนชีพของมัน เหล่าปรมาจารย์ที่เข้าร่วมศึกในครั้งนี้ ชิงหมิง ปอหยา อาหลง และปรมาจารย์หงโหล ในเรื่องจะมีกลิ่นอายการสืบสวนล่าปีศาจ คนที่บงการอยู่เบื้องหลังก็คือโฮโซเย่ ผู้มีความลับมากมาย รับตำแหน่งหน้าที่เป็นนักบทหลวง ภารกิจแรกของเหล่าปรมาจารย์ได้เริ่มต้นขึ้นท่ามกลางความไม่ไว้วางใจกัน จักรพรรดินีให้ภารกิจตามหาตัวคนร้ายที่ฆ่าปรมาจารย์หงโหล การสืบสวนได้เริ่มต้นขึ้น กับตรวจสอบพบว่าคนร้ายเป็นปีศาจ ผู้ต้องสงสัยที่อยู่ในเหตุการณ์มีสี่คนได้แก่ อันดับหนึ่ง ชิงหมิง ผู้มีข่าวลือว่าเป็นลูกปีศาจจิ้งจอก สอง ปรมาจารย์ปอหยา สาม อาหลง สี่ เฮอโซเย่ สุดท้ายอาหลงก็คิดวิธีตัดปัญหาโดยการให้ลูกออติดตามเนี่ย เป็นตัวตรวจสอบ หากคนผู้นั้นซ่อนปีศาจไว้ มันจะวิ่งเข้าหา ชิงหมิงถูกเล่นงานเนื่องจากเฮอโซเย่เนี่ยแอบใส่แมลงปีศาจไว้บนเสื้อผ้า ชิงหมิงได้ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง และท่านปอหยาก็ได้อกลงปกป้องชิงหมิงเช่นกัน เนื่องจากเขาแอบฟังชิงหมิงทั้งคืนในคืนที่เกิดเหตุ อยู่ดีๆ อาหลงก็พูดถึงปรมาจารย์จงฉิงขึ้นมา ทำให้องค์หญิงฉางผิงเนี่ยเกิดจิตใจอ่อนไหว ทำให้ลูกออติดตามตรวจสอบเจอปีศาจงูที่อยู่ภายในตัวของนาง อาหลงเห็นเหตุการณ์เป็นเช่นนั้น รีบขอโทษองค์หญิง ถึงแม้ว่าภายในความคิดของอาหลงเนี่ย องค์หญิงนั้นมีข่าวลือว่านางเป็นผู้รู้วิชามาร และยังควบคุมจักรพรรดินีไว้ เหตุการณ์การสืบสวนจบลงด้วยการจับตัวคนร้ายไม่ได้ ต้องบอกไว้ก่อนว่า องค์หญิงไม่ถูกเป็นผู้ต้องสงสัยตั้งแต่ที่แรกเนี่ย เพราะคืนนั้นนางไม่ได้อยู่ใกล้กับบริเวณที่เกิดเหตุ